3, 2, 1.
สวัสดีครับ พบกับช่องอ๊อดพาชิลอีกแล้ว วันนี้เรามารีวิวร้านขนมเส้น ริมห้วยนัำพุงนะครับ อันนี้คือ ตอนนี้กำลัง เอาเส้นขึ้นจากน้ำนะฮะก็คือหลังจากบีบไปแล้วนะครับ ลงน้ำร้อนนะครับ แล้วเราก็ เอามา ล้างน้ำนะสองน้ำนะฮะแล้วก็ทีนี้ก็ แม่ค้าก็ กำลังมาจับเส้นฮะดึงเส้นแบ่งเป็นก้อนอย่างเงี้ยนะฮะ ใหม่ๆเลยครับบีบสดๆเส้นสดนะฮะอร่อยมากนะฮะ ก็คือลักษณะเส้นจะเป็นเหนียวนุ่มนะครับ เอามากินกับ น้ำยาต่างๆนะฮะก็มี น้ำยากะทิน้ำยาป่า น้ำยาน้ำพริกนะฮะน้ำยาน้ำพริกก็คือเป็นน้ำยาหวานนั่นแหละฮะแต่เขาเรียกน้ำพริกนะฮะแล้วก็มีปลาร้านะครับผมนี่เสิร์ฟไปแล้ว นะฮะก็คือใครสั่งก็ บีบนะฮะบีบแล้วก็ ลวกเส้นในน้ำร้อนแล้วก็ตักขึ้นมาแล้วก็ ซาว ล้างน้ำนะฮะประมาณ2น้ำนะฮะแล้วก็เอามาจับ เส้นนะครับ นี่คือเป็นแป้งนะฮะแป้งสด ที่ยังไม่บีบนะฮะก็คือจะเป็นออกหนืดๆเหนียวๆหน่อยฮะ ก็จะมีเครื่องบีบนะฮะ นี้เรามาดูโซน ขายลูกชิ้นปิ้งนะครับ วันหนึ่ง นี่ประมาณกี่ไม้ครับลูกชิ้นปิ้ง โอ้ นี่พอ100ไม้ไหมครับวันหนึ่งนี่ครับ โอ้ก็ถึงนะครับโอ้โหดูน่ากินมาก โอ้ น่ากินมากๆเลยนะครับ ถ้าอยู่ นี่ ถ้ามีร้านลูกชิ้นก็ต้องมีส้มตำนี่ร้านนี้ <laughs> อันนี้ชื่อร้านอะไรนะครับ
เจ๊น้อยส้มตำ
เจ๊น้อยส้มตำนี่รสเด็ดมากเมื่อวานซื้อไปแล้ว อร่อยจริงๆแม่เลยตามมาซ้ำนะฮะ <laughs> นี่
ลูกชิ้น5 บาท
โอ้ยราคาถูกจัง นี่ น่ากินมากๆครับ
ขายค่ะขายขนมตาลขหลังสาวถูกค่ะถุง20 บาทค่ะมาแล้วค่ะท่าน้ำวัดทุ่งธงชัยค่ะที่เขาแข่งเรือกันนะคะถุง20 บาทเท่านั้นเองค่ะ มาค่ะ อร่อยอร่อยนะคะขนมตาลค่ะ ผลิตเอาเองนะคะเนี่ยมีเครื่องมือเอาเองค่ะ ถุงละ20 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โหอิ่มแล้วนะครับผม นี่ก็ วันนี้ก็ขอจบคลิป นะฮะ ร้านขนมจีนนะครับ เจ๊น้อยส้มตำ แล้วก็เป็นขนมเส้นนะครับแล้วก็มี ลูกชิ้นย่างนะครับ ยังไงฝากอุดหนุนนะครับอยู่ตรงนี้เองครับผม เส้น ใกล้ๆวัดทุ่งธงชัยเลยมาหน่อยนึงนะครับ นะฮะ มันจะมีเขาจะมีร้านอาหารอยู่ร้านเดียวนะครับตรงนี้เป็นแถวเลยนะครับตรงนี้ ส้มตำรสเด็ด ขนมจีนรสอร่อยนะครับยังไงฝากด้วยนะครับ ยังไงช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอ๊อดพาชิลด้วยครับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับ